สวัสดิการใหม่สำหรับลูกจ้างทุกคน เมื่อก่อนบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็ถือว่าเป็นสวัสดิการการช่วยพนักงานสะสมเงินเพื่อเตรียมตัวเกษียณ ซึ่งไม่ได้มีทุกบริษัท ถ้าย้อนฟังคลิปพี่ทรายหลายหลายหลายคลิปพี่ทรายจะบอกเลยว่า ถ้าบริษัทไหนมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะ เราต้องสมัครเราต้องเป็นสมาชิก เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณน่ะได้เงินจากนายจ้างอย่างน้อยที่สุดนะ ก็เดือนละ สามเปอร์เซ็นต์ เออ ทีนี้ค่ะ การจะจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมันมีเงื่อนไขเยอะมาก แล้วก็มีค่าบริหารจัดการเยอะมากค่ะ ดังนั้นนายจ้างที่มีขนาดเล็กหลายๆเจ้าเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถทำได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงประเทศไทยที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเนาะ ดังนั้นน่ะ การเตรียมตัวเกษียณ การสอนให้พนักงานเก็บเงิน ช่วยพนักงานเก็บเงินจึงถือเป็นเรื่องดีค่ะ ทีนี้กระทรวงแรงงานเขาก็เล็งเห็นใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่า เอ้ย งั้นเราเอากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างที่เคยมีอยู่ในวัตถุประสงค์อื่น ผันตัวเอง มาทำหน้าที่เหมือนกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเลย แต่ย่อมเยากว่ามากค่ะ เพราะเขารู้ดีค่ะว่าหลายๆครั้งเนี่ยพนักงานน่ะไม่อยากเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพราะว่าอะไรโดนหักประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไปแล้วใช่ไหม ยังจะต้องมาโดนหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสตาร์ทประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ที่แบบคุณเงินเดือนสูงเท่าไหร่ฉันก็คือหักตามนั้นเลย ดังนั้นเนี่ยมันก็เยอะอยู่เนาะ <laughs> เออ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เออ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเริ่มกันก่อนที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จี๊ดเดียว นิดเดียวแต่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะ สมมุติว่าเราอ่ะเป็นพนักงาน อ่า อ่า เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็จะต้องโดนหักเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเนี่ยนะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ <laughs> ถ้าให้เดาน่าจะต้องปัดนะคะ ไม่น่าจะเข้า ห้าสิบ สตางค์ แต่ว่าอันนี้คือ ยังอยู่ในหมวดเดาอยู่นะ ระเบียบทั้งหมดยังออกมาไม่หมด เพราะว่าเขาจะเริ่ม หนึ่ง ตุลานี้ อืม ก็กำลังค่อยๆทยอยออกเงื่อนไขมา ดังนั้นถ้าเกิดตอนนี้มีใครลูกจ้างคนไหน เริ่มมีบริษัทเนี่ย เขาออกมาพูดแล้วว่า เอ้ย เดี๋ยวจะมีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะ เขาไม่ได้อยากทำนะคะ รัฐบาลบังคับให้องค์กรทุกองค์กรในประเทศไทยที่มีลูกจ้างมากกว่า สิบ คน และไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ต้องทำ บังคับคล้ายๆกับประกันสังคมเลยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยหักพนักงาน ศูนย์จุดสองห้า แล้วบริษัทก็ต้องสมทบอีก ศูนย์จุดสองห้า เมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าเกิด หมื่นห้าพัน ก็โดนหักประมาณ สามสิ เจ็ดบาทห้าสิบตังค์บริษัทก็สมทบอีก สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ดังนั้นเราก็จะได้มีเงินเก็บอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า บาท อืม เอ็นดูเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยสักบาทนึกออกปะเออ ดังนั้นค่ะ อยากให้มองเป็นเรื่องดีนะคะ เงินหักนี้ แล้วก็จะต้องไม่ลืมรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วยนะคะ เพราะกองทุนนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากประกันสังคมค่ะ เวลาที่เราลาออกจากงานแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย เราก็ต้องเอ่อไปลาออกจากกองทุนนี้ด้วย และเราก็จะได้เงินสมทบ กลับมาด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ มันก็เป็นช่องทางการเก็บเงินที่ดีมากๆเลย ถ้าใครนะคะ ได้ยินเรื่องกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจาก เอช อาร์ แล้วนะคะ ใจเย็นๆ เขาไม่ได้หักไปเฉยๆเนาะ มันเป็นเงินเก็บของเรา แล้วบริษัทก็ต้องสมทบไปด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครสงสัยยังไง พี่สายแนะนำว่าให้ถาม เอช อาร์ ที่บริษัทตัวเองนะ ว่าจะมีการจดจัดตั้งกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างหรือไม่ เพราะนั่นคือสิทธิ์ที่พวกคุณควรจะได้รับ ดังนั้นพวกคุณควรจะรักษาสิทธิ์ตัวเองนะคะ